สวัสดีค่ะ วันนี้แพมอยู่ที่หมู่บ้านสารินขามใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ลูกค้าสั่งออเดอร์พิเศษค่ะ ลูกค้าสั่งในส่วนของขนาดที่ตรงเป๊ะกับพื้นที่ตามที่ลูกค้าต้องการเลย รุ่นนี้มี option ด้วยนะ เดี๋ยวแพมจะพาทุกคนไปดูค่ะ นี่เป็นยังไงบ้างคะ option ของเราสามารถพับออกมานะคะ เป็นที่นอนเวลานั่งดูทีวีนอนดูทีวีก็สบายไปอีกแบบค่ะ base ยาวของเขาก็ยังสามารถถอดออกแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกโทนสีเทาเข้มค่ะ เพื่อที่จะให้เข้ากับผ้าม่านของลูกค้าทำให้บรรยากาศภายในห้องรู้สึกคุมโทนและก็ดูสวยมากๆเลยค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นลดเหลือเพียง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เราต้องกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้เรามาจัดส่งถึงหมู่บ้านสารินโนวาขามใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีเลยค่ะ